ออกอากาศให้ได้รับชมกันไปแล้วตอนแรกสำหรับละครเรื่องวันทอง ละครพีเรียดแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ของช่องวันสามเอ็ด ดัดแปลงมาจากเสภาขุนช้างขุนแผน นำแสดงโดยใหม่ ดาวิกา ป้อง ณวัฒน์ ชาคริต แย้มนาม และนักแสดงมากฝีมือคับคั่ง หนึ่งในนั้นก็คือน้องปีใหม่ เอวาริน เตชะณรงค์ ลูกสาวของแม่แอฟ ทักษอร ซึ่งน้องปีใหม่นั้นได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนละครเป็นอย่างมาก ล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่แอฟได้โพสต์ภาพและคลิป อีกหนึ่งกำลังใจของน้องปีใหม่ นั่นก็คือพี่ต่อธนภพ พระเอกวัยรุ่นคนดังนั่นเองครับ โดยโพสต์ของแม่แอประบุแคปชั่นว่า อีกหนึ่งกำลังใจให้ปีใหม่ ขอบคุณนะคะพี่ต่อ แต่รู้สึกคนที่ต้องการกำลังใจที่สุดอยู่คลิปสุดท้ายค่ะ ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องปีใหม่นะคะ ได้ยินว่าวันนี้หนูถ่ายละครสู้ๆนะ พี่ต่อเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เต็มที่ด้วยวันนี้พี่ต่อก็ถ่ายเหมือนกัน แล้วไว้เราเจอกันนะคะ อืม
ขอบคุณค่ะที่ให้กำลังใจหนู เดี๋ยวหนูให้กำลังใจพี่ต่อด้วยนะคะ
ไปให้กำลังใจลุงสันด้วย